โอ้โห เครือนี้ ดกจังเลย กล้วยหอม กล้วยหอม ดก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 เครือนี้ สงสัยเจ้าของก็ปล่อยเต็มเหนียวเลยนะเนี่ย นะฮะ นี่ยังไม่สุดนะเนี่ยยังไม่สุดนะเนี่ย ถ้าสุดได้ปล่อยให้สุดยังใส่จะยาวเลยนะยาวเฟื้อยเลยนะ พันนี้นะ ฮะพันเนี้ย อู้หูย น่าสะออนหลายๆสะออนเด้อสะออนเด้อ น่าสะออนเครือนี้เครือนี้น่าสะออน จริงๆ อย่าเผลอนะเดี๋ยวจะมาตัด <laughs> เออ เลยเชียว